มาแล้ว
อืม
ซึ่งแนวทางการทำแล้ว เอ ไอ ก็จับแล้วแล้ว เอ ไอ ก็นำส่งเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย อ่าครับ อันนี้
เหรอ
ก็อย่างที่บอกว่าที่จริง shortcut มันมันการทำสินค้าหรือว่าการขายสินค้าออนไลน์ shortcut คือแบบนี้ คือมันสามารถรู้เลยยกตัวอย่างเช่น
อ๋อ
Facebook สามารถเจาะไปได้เลยว่าอ้าวสินค้าปัจจุบันยกตัวอย่างเป็นกระชาย กระชายยี่ห้อไหนขายดีขายได้เท่าไหร่ แล้วทำคอนเทนต์แบบไหน
อื
คอนเทนต์นั้นคนถึงแชร์เยอะ
ม
พอคนแชร์เยอะปุ๊บตัว
อ๋อ
เอ ไอ มันก็จะจับว่าอ๋อคอนเทนต์ตัวนี้ดี
อ๋อ
ทีนี้พอเวลาเรามาทำคล้ายๆเขา
มันก็จะขึ้นของเราอ๋อยิง
เราก็ยิง ad ไปด้วย
ad เพิ่มด้วย
มันก็ต้องยิงฮะ
อืมอืมอืม
ยิงในอันที่ดีอยู่แล้ว มันก็จะดีขึ้น มันจะเป็นไอตัวหน้างานฮะ ไอพวก อะไรนะนี่ฮะ
อุปกรณ์สำนักงาน
ป้าย ซึ่งอุปกรณ์สำนักงานนี้เหมือนมีคุยกันไปแล้ว ไม่แน่ใจว่า
ใช่ใช่
ฝั่งนู้นต้องจัดหาครับ
ค่ะใช่
อืม
มันรอรอเงินพี่อย่างเดียวค่ะ
อืม ก็จะเหลือแค่อันนี้ฮะ ป้ายต่างๆ ซึ่งออกแบบนั้นน่าจะจบละ
อืม
นะจบจบหมดแล้วเนาะแล้วก็
รอแค่แค่คุย
ก็เหลือแต่ส่ง คิว อาร์ code ให้น้องแพรวทำใหม่
ใช่
ใช่
ครับ